สดหน่อยเอิญคนเอากับนั่นแพ้การเกษตรเปิดร้านแล้วครับ
เน็ตไอ้แน่ติดกันไร
คัน ว่าว่าเรื่องเส้นมันบ่ยอมให้เส้นมันขึ้นก็เลย
เรื่องเส้นกับปล่อยแล้ว
โอ้
ในกระนั้น
ค่าที่กันยังบอกกี่น้ำ
กระนั้นเก็บยากอยู่เลย
อีสาว่า
อ่ะตัวมันดีตัวมาขายให้
โอ้ย อีสาว่าเนี่ยจะมาเก็บค่าเวลาเจ้าไล่สดหรือเวลาเจ้าโพดยังมีแต่ข่อยได้แซ่กับบักแพ้นี่ว่าซั่นหมู่ข่อยบ่เก็บค่านั่นแซ่โพดเจ้ากับบุญมันได้เราด้า
เงียบ
อืม ยิ่งใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเขาก็
เขาบอกว่าอะไรอีก
อืมเที่ยเขาบ่ได้เขาก็แซ่เขาก็นั่นไอ้ เล่นตลกก็สบายโพดได้ขึ้นลำเรื่องนะเขาบ่เนี่ยปีนี้
บ่ดี
เนี่ยเขาให้มีหน้าที่หยัง
ครับรถ
ครับ
ใหญ่ไม่ใช่เราใช้แก้วเล็กแล้ว เอาไว้ขายของแก้วใหญ่
นี่มา ตอน
แก้วเล็กนะมัน
แถมมาหอดกับขายก้อนหมูอีกเนี่ยเอานี่ล่ะร้านอื่นเขาประมูลมากเขาไม่ทันได้ขายของพ่อเม็ดน่ะเจ้าของมาเปิดขายก่อนเขาอีกต่างหาก
โอ้ยบ่มุ่น
น้ำแข็งเขาไม่ทันได้มันนี่
โอ้ยเสียแล้วเนาะ
คือมีความพร้อมครับแก
ไม่มันซื้อเขามาพร้อม
โอ้ยเนาะ
ลูกเต้าๆก็ได้กิน
คือมีนะแน่มันที่กูซื้อมึงคือมี
<laughs> นั่นจะพูดทวงกันเด้อ สามสิบบาท
ค่าน้ำห้าสิบบาท
มาเอาน้ำเป้าหาขวด
<laughs> ตอนนี้ถือว่าเป็นการซ้อมไปกรุงเทพนะแต่ปีนี้เข้าไปกรุงเทพแค่รอบเดียวเท่านั้น
มึงไปสามสี่รอบ
ฮะ มวน <laughs> ไปรอบเดียวละเอารอบเดียวพอมวนแต่ว่ามือขึ้นกับมีผู้จัดเพิ่นมาถามท่ามเรื่องคิวลงกรุงเทพอยู่ครับแต่ว่าคุยกันว่าจะตัดสินใจ
ไปจะภาคเหนือแหละเพราะว่ารถสมมาใหม่
<laughs> มันบอกมานั่งขายแต่ของ
เออ
อุ้ย
มันเกี่ยวเนี่ยเขาเคยขับรถห้างไอ้เกีย ห้างเที่ยวเดียวขายจิ๋มเลย
<laughs> โอ้ขนาดที่ว่าขายทีมนั้นห่างกับมือเลยมันนะ
ห้างคันห้างคือขายไปนะ
เออ
สองสองคันนี้ถ้าคันใดขายกัน
เออ ขายคือกัน
แมน
คันนี้เป็นของวงเล่นบ่
แมนสอง
อ๋อสามขั้นแสนทีกับบ้านนั้นบ่
อ่าขั้นแสน
ห้าขั้นแสนบ่
อ่าขั้นแสน
หากันหากันลำ
ขายไปแล้วสาม
กำนันแพ้บริธรรมดาดิพี่น้องเราวิธีจะออกรถจะเบิ่งตลาดรถใหม่ๆเห็นบ่นะครับกำนันแพ้เสียไม่หก
โอ้ออกผมมันงั้นขายของบอก
เงินใด
หน้าข่อยแม่เขาต้อง
<laughs>
แม่ข่อยเขาต้องเขาต้องบอก
เออ
ขายของมันจะได้
เป็นยังมันอยู่ใส่มือ
คุณนี่กระดาษคุณ
<laughs>
แค่นั้นแค่ยาก
เอาไปละ เวลาเขาตัดเขาคือบอกไปนั่งจดไปนั่งรับเลยเอามานี่มานี่
ไอ้ส่งตรงเลยส่งตรงหาผู้